ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางสายด่วนรัฐบาลไทยของเฮียตี๋คนรักหวยนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สายด่วนรัฐบาลไทยงวดนี้เฮียตี๋ให้เด่นที่เก้าและสี่นะคะ เป็นตัวเด่นตัวชอบของเฮียตี๋งวดนี้ค่ะ สูตรคำนวณของเฮียตี๋งวดนี้ให้เด่นที่เก้าและสี่ ชุดสายด่วนใบแดงวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นชุดสองตัวค่ะ เก้าสอง สี่สาม หกเก้า เฮียตี๋ให้ทั้งหมดสามหางนะคะ ในชุดสายด่วนใบแดงค่ะ เด่นที่เก้าและสี่ เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้เลยนะคะ สำหรับแนวทางสายด่วนวันนี้ แล้วก็เป็นแนวทางฉบับเต็มเลขตารางค่ะ เลขตารางประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เลขตารางห้าตัว เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ก็สามารถจับวินตามชอบได้เลยนะคะ ฉบับนี้เฮียตี๋ให้เด่นที่เก้าและศูนย์ค่ะ อันนี้เฮียตี๋ก็ได้คำนวณให้หลายวันแล้วนะคะ เฮียตี๋ให้เด่นที่เก้าและศูนย์ แล้วก็เป็นชุดตัวเจาะค่ะ เก้าแปด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะคะ เฮียตี๋ก็จำมาจากเลขตารางค่ะ เก้าแปด ศูนย์เจ็ด และห้าเก้า ส่วนถ้าใครชอบลุ้นสามตัวนะคะ เฮียตี๋จัดให้สองหาง เก้าศูนย์ห้า และเก้าเจ็ดแปด ทั้งหมดก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ของเฮียตี๋นะคะ เฮียตี๋ก็ปล่อยทั้งหมดสองฉบับค่ะ มีสายด่วนแล้วก็ เป็นแนวทางฉบับเต็มเลขตารางนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ